สวัสดีครับผมชื่อบิ๊กนะครับผู้จัดการทั่วไปของ Panda ลูกชิ้นปลาระเบิดนะครับผมแล้วเราก็มาถึงเวลาที่เรารอคอยนะครับกับแคมเปญ iPhone 5C นะครับที่ทุกท่านให้ความร่วมมือนะครับขอขอบคุณมากเลยที่มาร่วมสนุกกันนะครับโอเคสังเกตมือผมก่อนนะครับมือผมสะอาดนะไม่มีกระดาษอะไรนะครับโอเคแล้วต่อมาจะให้ดูรายชื่อของผู้ที่ร่วมสนุกใกล้ๆนะครับผม จะเห็นว่าชื่อเนี่ยค่อนข้างมีความหลากหลายนะครับหมายความว่าทางเราไม่ได้มีโกงนะครับก็คือ1ท่านนะครับเราก็มีใส่ชื่อลงไปสำหรับทุกท่านที่มาร่วมสนุกกับเรานะครับทั้งหมดในหม้อนี้ก็จะประมาณทั้งหมด 30,000 ชื่อนะครับ โอเคอ่ะให้ดูมืออีกทีนะครับโอเคครับถึงเวลาแห่งความเป็นจริงแล้วครับไหว้ไว้ครับไหว้ไว้นะครับขอให้เป็นชื่อเราครับไหว้ไว้นะครับไหว้ไว้นะครับโอเคตอนนี้ผมหลับตาอยู่ด้วยนะ <laughs> โอเคครับแล้วผู้โชคดีที่ได้รับ iPhone 5C นะครับ ได้แก่ ฟึบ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 โอเคท่านนี้ละกันโอเค ได้แก่คุณ มาโลวินเซนต์ครับผมนะครับอันนี้คือท่านที่1นะครับต่อมานะครับถ้าอันดับ1ไม่มาแสดงตัวภายในเวลาที่กำหนดนะครับผู้โชคดีท่านที่2นะครับสำรองนะครับสำรองนะครับอาจจะยังมีลุ้นอยู่นะครับอันนี้ผมหลับตาอยู่นะบอกไว้ก่อนนะครับ ใบนี้ละกัน ได้แก่คุณ เจกันเนอร์รักในหลวงนะครับและก็อันดับที่3ครับเผื่ออันดับ1อันดับที่2ไม่ได้นะครับผมนะครับอันนี้ผมก็หลับตาอยู่นะครับมั่วๆนะครับปุ๊บ โอเคได้แก่คุณ สิวากร คิดไรครับผม